นี้ ฮึบ เธอเติมเต็มอันนี้เติมเต็ม
บิด แต่ว่าหัวไม่ต้องเยอะ
เธอเติมเต็มสิ่งที่ดีให้ทุก
ลุกขึ้นหนึ่งครั้งนับหนึ่ง เพิ่มความแข็งแรงของกระบังลุ่ม
ตรงนี้หน้าหงายจริงอ่ะ
ขี้โกงอ่ะแล้วอ่ะ เอากับพื้นดิเอาเอาผ้าเปล่า ขอยี่สิบครั้ง เลยกลายเป็นเอมเอมกับจันต้องเหนื่อยเหนื่อยอีกรอบเปล่าเดี๋ยวกูออยสอนซ้ำ
เอาหันหัวทางนี้ป่ะ
หันหัวไปทางนู้นก็ได้จันเออเป็นเด็กชอบทำอะไรไม่ตามสังคม เป็นตัวของตัวเอง อ่ะ
เอา เอา กำไหวไหม
พี่ว่าหนูเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกวัน
หนึ่ง
หนึ่งแล้วเอ็มหนึ่งแล้ว
สอง
นับเองนะของตัวเอง
สาม สี่ ห้า
คนอื่นห้ามเวอร์มั่วตามนะ
ห้า
เจ็ด
หก
แปด
เจ็ด
เก้า
แปด
สิบ
เก้า
หนึ่ง
สิบ
สอง
สิบเอ็ด
สาม
สิบสอง
สี่
สิบสาม
ห้า หก
น้ำน้ำน้ำสู้สู้สู้แล้ว
สี่ ห้า
แปด สิบเก้า
สิบหก
ยี่สิบ
โอ้เก่งมาก คือ เก่งมากอ่ะให้พักหายใจลึกๆ อ่าอ่ะ พักได้หายใจลึกให้พักห้านาทีเลยอ่ะ เอ้ยจริงพี่เตยมีรองเท้าอันนี้อะแต่ไม่ใช่สีนี้
ของโบมาเหรอ
อืม
อย่างอย่างรองเท้านี้มันคือรองเท้าอะไรคะ ไม่ใช่รองเท้าวิ่งใช่ไหม
โซฟามีคนนอนหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่นะไม่รู้สิแฟชั่น
ของหนูรองเท้าวิ่งใช่ไหม
เออ
พี่เป็นรองเท้าวิ่งคู่เดียวเลยนะเว้ย
อ้าวแฟชั่น
ของพี่หมวยเป็นรองเท้าอะไร
เออนั่นก็รองเท้าออกกำลังกายรองเท้าวิ่ง
หนูซื้อหนูมีแต่พวกรองเท้าหนูไม่มีรองเท้าใส่เล่นเลย
อันนี้มันต้องเป็นรองเท้าเต้นเปล่าอันนี้รองเท้าเต้นเนี่ย
อันนี้แฟชั่นแหละรองเท้ากีฬาแบบเป็นแฟชั่นเต้นได้เลยแต่อันนี้ใส่สบายนะพี่เตยมีสองคู่
แบบเดินเล่นเล่นในห้างเดิน แต่แบบ
สองสี
แต่หนูเอาไปวิ่งแล้วมันกัดกัดแถวๆมันจะเจ็บเจ็บบางวัน
ใส่เต้น หรอเออมันไม่น่าอาจจะไม่ได้ support แต่เต้นดีนะพี่เตยชอบมากรุ่นเนี่ย
มันอันเนี้ย
เตยมีสีเขียวสีเขียวเชือกชมพูตรงนี้สีชมพู เป็นลายลายอ่ะแล้วก็อีกคู่หนึ่งสีม่วงเชือกสีฟ้า แบบสีแบบแปดๆเลยอ่ะ
ทำไมนักเต้นถึงรองเท้าเยอะอ่ะ
มันก็ไม่รู้จะ มันเป็นแฟชั่นเบ้าเหมือนกับว่า
แต่งด้วย
มันเป็นแบบ
อุปกรณ์
กดไหลลงแล้วเปิดเกียร์ใหญ่
ดินแดนแห่งนั้น
วิ่งไปหาป้าย
จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเท่านี้ทวีความหมายและคุณค่า
หน้าตรง เปลี่ยนทิศหน้าแล้ว
จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว
เดินไป
ข้ามขอบฟ้าแผ่นน้ำหรือขุนเขาทะเลทราย
ระวังเรื่องมือ หน้า
จะไกลเท่าไรจะไปให้ถึง โอ้โอ้
นิ่งขึ้นขามีขาไป
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสัก
ตกจังหวะอะไร
คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น
หน้าหน้า
คงมีความหมายใดซ่อนอยู่กับการรอคอยที่แสนนาน
ดิดจังหวะออฟหมดเลย
คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ
พลังแข็งแกร่ง
เอาฟ้าและขุนเขา
แขนต้องรู้สึกด้วย
ข้ามแผ่นน้ำและท้องทะเลกว้างใหญ่ แต่ฉันจะไปหาเธอ จะขอรวมคำว่ารักเท่านี้
สื่อสารหน้ามากๆท่อนพวกนี้
ทวีความหมายและคุณค่า จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว จะขอเอามามอบไว้ให้เธอผู้เดียว
ไม่พี่ไม่ขยับเรื่องท่าดีกว่าปล่อยให้มันเป็นสบายๆแต่ว่าไกด์ว่าอย่างนั้นมันมีมันมีความที่แบบเวลายกแขนแล้วไหลขึ้นไปด้วยมันไม่สวย มันอย่างเงี้ย เราต้องรู้สึกตลอดว่าเราต้องกดไหลลง เอออย่างนี้ตลอด นะไหนยกไหล่สิ นี่คือภาพที่เป็นยกไหล่คอจะสั้นยืดคอแล้วกดไหล่ลง แล้วเวลายกให้รู้สึกมีน้ำหนักเหมือนที่พี่เคยสอนว่าเหมือนมีใครมาดัน ดันเราลงอ่ะไม่ให้เราขึ้นอ่ะเพื่อว่ามันขึ้นแล้วมันจะดู คมถ้าขึ้นไปแบบเบาๆมันจะดูอ่อนแอ กำหมัดก็จำฉันก็เล่นคำชัดๆแสนนานตัวจะอะไรเอาไม้ออกแสนนานแล้วเอาออกอย่างนี้ก็ได้ ตัวจะย่อจะย่อบ้างได้จะเอ็นหน้าไปหาข้างหน้าอีกเล่นกับข้างหน้าก็ได้สมมติว่าเราร้องอย่างนี้ จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันมันยื่นเพื่อจะเข้าหาเขา โฟกัสอาจจะชัดตัวอาจจะเล่นฝั่งนี้เราค่อยหันทางนี้ก่อนแล้วตัวกลับมาก็ได้ นะฮะต่อไปคราวนี้จะข้ามเรื่องพวกนั้นซ้อมไปเรื่อยๆไม่มี fix ขอดูท่าวิ่งถ้าวิ่งดูไม่ดีดูดูกองแกง
เมื่อกี้มันใกล้ไป
ใช่ใช่วิ่งแบบเท่ๆแบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ เวลาใกล้แล้วมันดูยอกแยกนะ ไหนลองเมื่อกี้วิ่งหรือเดินเร็ว
เดินเร็ว
ไม่ได้วิ่งจริงจังใช่ป่ะ ลองวิ่งแล้วสไลด์ตอนสุดท้ายได้ไหมครับ อ่ะสมมติว่าอย่างนี้ชึบชึบชึบสไลด์ ไม่มันมันมันมีความติ่มของการที่แบบ ตอนก่อนวิ่งอ่ะตอนตอนวิ่งเราต้องแบบว่าคิดไว้ก่อนว่าจะไปแบบ ชึบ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  ไม่ต้องกลัวพื้นเจ็บอ่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะถลาหรือล้ม ลองดูนึง เรามองไปที่คนนั้น เราเหมือนต้องแบบเปิดตัวเหมือนจะวิ่งไปเตะลูกบอลห้าหกเจ็ดไป <laughs> หนักกว่าเดิมอีกอะ เอาใหม่เอาใหม่ ห้าหก
กูวิ่งยังไง
พี่ก็วิ่งอย่างนี้ปกติแล้วก็แบบ ตอนนี้เปลี่ยนเมื่อกี้พี่ใช้ขาขวาขาซ้าย มันมีความที่แบบเราวิ่งแล้วกลัวเหมือนแบบเรา มีอะไรอยู่ที่ตัวเรากลัวมันสะเทือนอะมันดูยองยองอะ
วิ่งยอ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 ง
ลองเป็นแค่เดิน เดิน เดินเดินจังหวะ แอนและการเดินเร็วขึ้นมันมันแบบว่าหนึ่งและสองและสาม อ่ะลองใหม่ห้า ห้าหกเจ็ดสำคัญที่หน้าเอออันนี้ดีกว่า จะขอเอาคำว่าเหมือนบิวตัวเองนิดนึงอ่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนว่าเวลาคอนเสิร์ต นักร้องคนหนึ่งจะวิ่งเพื่อจะไปร้องให้อีกคนฝั่งหนึ่งฟังอ่ะ นึกออกปะเขาก็จะไปด้วยความที่แบบ การที่จะแบบ พุ่งไปเซอร์ไพรส์อะถ้ามาช้าเขาก็รู้ตัวก่อนนึกออกปะถ้าไปเร็วมันก็จะได้อารมณ์เหมือนแบบ ฝั่งนี้ก็เฮ้ยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะลองดูหนึ่งสองไป จะ
ขอเป็นเดินดีกว่าไหมครู
อะไรนะ
เดินดีกว่าไหม
แต่มันจะมันจะได้อารมณ์เท่าไหมอะ
มันเพลงมันก็ไม่เร็วมาก
แต่มันก็เดินมาตลอดแต่ถ้าต้องแยกให้ออกว่าเดินอันนี้มัน
เร็วกว่าปกติ
ใช่ เดินเอาเดินพี่ว่าเดินก็ safe กว่าแหละ พอวิ่งมันมันจะยกยก
ใช่
แต่เดินอันเมื่อกี้โอเคนะเมื่อกี้ที่เราทำทำเดินดูมั่นใจ ได้เอาเป็นเดินไปก่อนเพราะที่มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้น โอเคอะลองกับเพลงคราวนี้ เราทำร่างกายปกติไปเรื่อยๆพยายามดีดให้ลงจังหวะนะให้ลงจังหวะตะกลองนะ เราชอบลงจังหวะหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่จะต้องดีดลงจังหวะสองเลขคู่ ทำแขนให้รู้สึก ทำกดไหล่ แล้วพี่จะเตือนเรื่องหน้าอย่างเดียว ถ้าร่างกายอันไหนไม่ได้สุดๆพี่จะบอกแต่จะเตือนเรื่องหน้าอย่างเดียวให้รักษา หน้ายิ้มอารมณ์ไว้ตลอดโอเคเอาไหม
ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ ลง wave ลง wave wave ตาม wave ตาม and ไม่ใช่ อ่ะนะแป๊บนึงนะช้าๆก่อน